ก็เลยคิดไอเดียมาว่าเอ้ย ก็เอาน้ำมันออกมาจาก รถเราเนี่ยแหละถ่ายใส่ให้มอไซค์ มันเลยไม่ต้องรัดอะไร นะครับ แล้วก็มี วาล์วควบคุมปิดเปิดตัวหนึ่งนี้นะ วาล์วแบบนี้ แล้วก็ปลายสายยางอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นหัว service valve ของ รางหัวฉีดเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นเหมือน จุกเติมลมจักรยานหรือมอไซค์เนี่ยแหละนะแล้วเราก็เอา ปลายเนี้ยปลายเติมลมเนี่ยต่อ นี่ มาแล้ว ทีนี้ต้องเฝ้าไว้เรื่อยๆถ้ามันเต็มเมื่อไหร่นะต้องไปดับเครื่องเลยทันที ผอมโมดิฟาย ฮะ พบกันอีกแล้วเลยนะครับผมรายการอ้วนผอม DIY ครับ วันนี้ก็มีไอเดีย เรื่องเกี่ยวกับ เติมน้ำมันรถละกันอย่างนี้ พอดีที่บ้านมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้วิ่งออกถนนใหญ่ ก็วิ่งในหมู่บ้านเนี่ยแหละ ทีนี้ เนื่องจากไม่ได้ออกถนนใหญ่ก็เลยหาวิธีอะไรที่จะมาเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์โดยที่ไม่ต้องไปปั๊มหรือ ไปซื้อน้ำมันขวดหรือไปตู้กดนะครับ ก็เลยคิดไอเดียมาว่าเอ้ย ก็เอาน้ำมันออกมาจาก รถเราเนี่ยแหละถ่ายใส่ให้มอเตอร์ไซค์ ประมาณนี้ ผมก็เลยไป ลองทำอุปกรณ์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับเป็นสายสำหรับ ดูดน้ำมันจาก รถยนต์เนี่ยใส่มอเตอร์ไซค์หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะฮะ สายเป็นแบบนี้ ทำออกมาแล้ว เดี๋ยววันนี้มาเทสกัน เป็นแบบนี้นะครับจุดแรก เนี่ยมันจะเป็นหัวเติมเหมือนกับที่เติมลมรถยนต์นะครับ เติมลมลูกศรอันนี้มันเป็นเศษเหลือจากที่สูบลมที่มันเสียแล้วนะผมก็เอามา ต่อเข้ากับ ท่อลมใสๆนี่นะครับต่อไปแบบนี้นี่อัดแน่นเปี้ยเลยไม่ต้องรัดอะไร นะครับ แล้วก็มี วาล์วควบคุมปิดเปิดตัวหนึ่งอย่างนี้นะ วาล์วแบบนี้ แล้วก็ปลายสายยางอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นหัว เอาไว้จุ่มลงถังน้ำมันมอไซค์แบบนี้ ที่ต่อเยอะๆแบบนี้คือให้มันหนักๆหนักๆเวลาใส่ลงถังเนี่ยมันจะได้แบบ มีอะไรถ่วงไว้ถ้าเราไม่มีอะไรถ่วงมันก็จะเป็นแบบสายมันจะอาจจะหลุดออกมาจากถังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยใส่ไว้ แบบนี้นะครับ ใช้เศษวัสดุที่เหลือทั้งหมดนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะทำเนี่ยอาจจะต้อง ไปหาซื้อพวก ข้อต่อ เนี่ยทองหลงทองเหลืองอย่างเงี้ยครับวาล์วอะไรเงี้ยก็ มันก็อาจจะ ต้องมีงบประมาณ ก็น่าจะหลายร้อยอยู่เหมือนกันต้องบอก นะครับ อันนี้เราทำจากเศษวัสดุที่เหลือ เดี๋ยวเราไปเทสกันดูดิจะได้เรื่องไหม นะเราจะใช้งานยังไงไปดูกันครับ
A few moments later.
เริ่มแล้วเหรอสวัสดีครับผมรายการอ้วนผอม โมดิฟาย มาต่อตอนที่2นะจากความเดิม สายถ่ายน้ำมัน วันนี้จะมาเทสดูแล้วมันจะ ใช้งานได้เรื่องไหมใช้แบบไหนยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย อย่างแรกปลายสายด้านนี้ ที่หัวหนักๆจุ่มไปในถังน้ำมันนะฮะจุ่มไปแช่ไปเลย มาต่อกันเลย นี่นะฮะ คือรถเราเนี่ยจะทำวิธีนี้ได้เนี่ยต้องมี ตัวที่มันเป็น service valve ของ รางหัวฉีดเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นเหมือน จุกเติมลมจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละแล้วเราก็เอาไอ้ ปลายเนี้ยปลายเติมลมเนี่ยต่อเข้าไปตรงนี้อันนี้ผมใส่ถุงมือกันมือดำนะ ต่อเข้าไปก็ หมุนเข้าไป คือจะมีน้ำมันไหลบ้างนิดนึงนะมันมีน้ำมันอยู่ในรางนะมันต้องมีบ้างนิดหน่อยน้ำมันก็จะเยิ้มๆมาเหม็นๆหน่อย ครับ ไขเข้าไปก็ให้มันพอแน่นให้สุดนะครับ แน่นแล้วปุ๊บ ทีนี้ พร้อมแล้วในการถ่ายน้ำมันออกมาใช้ ถ้าเรามีวาล์วตัวนี้ ก็ปิดวาล์วไว้ก่อน ปิดคืออย่างนี้นี่คือปิด นะฮะเสร็จแล้ววางไว้ในตำแหน่งปลอดภัยขั้นตอนต่อไปเรา ไปสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อให้แรงดันน้ำมันเนี่ยวิ่งไปทางนู้น ติดเครื่องเรียบร้อย อันนี้ใส่สายยางสายจะเห็นแล้วมีน้ำมันมา ทีนี้เราก็เปิดวาล์วไปค่อยๆเปิดทีละหน่อยไม่ต้องเปิดสุดน้ำมันก็จะวิ่งไปตามสายแล้วไปแล้วไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วยกให้ดู นี่ มาแล้ว ทีนี้ต้องเฝ้าไว้เรื่อยๆถ้ามันเต็มเมื่อไหร่นะต้องไปดับเครื่องเลยทันที อันนี้เราเป็น รถเบนซินนะเติมใส่มอไซค์ ถ้ารถดีเซลก็ไม่ได้นะครับ
One eternity later.
สมมติว่ามันเต็มแล้ว เต็มเสร็จปุ๊บ วิธี ถอดเก็บนะครับก็คือปิดวาล์วก่อน นะฮะ เสร็จแล้วไปคลายตัวจุกตัวนี้ออก ทีนี้ตอนที่คลายเนี่ยน้ำมันมันจะไหลแรงนิดนึงจะเละๆมือหน่อย เราก็รีบหมุนอย่างไว หมุนให้ไวเพื่อ ไม่ให้มันเลอะมาก นะเห็นไหม น้ำมันไม่ค่อยออก น้ำมันไม่ค่อยมีไม่ค่อยเลอะ ปกติผมทำนี่เละเลยนะวันนี้หมุน ได้เร็วมันก็เลยไม่ค่อยเละ ครับ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนิดนึงก่อนที่จะเก็บสายเนี่ย มันจะมีน้ำมันค้างในสาย วิธีการคือควรเอาน้ำมันเนี่ยทิ้งออกไปก่อนโดยการเปิดวาล์ว น้ำมัน อากาศมันจะเข้าไปไล่ น้ำมันค้างสายเนี่ย ให้มันไหลไปให้หมด นะครับแบบนี้ นี่ยังค้างหน่อยๆนะช่างมัน เป็นอันเสร็จพิธีในการเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการ หาเรื่องทำอย่างอื่นต่อไปด้วยครับผมสวัสดีครับ